ฮีโร่นั้นได้การขับวิง Gundam เข้าสู่โลกได้ปะทะเข้ากับหน่วยลาดตระเวนของทางออสในชั้นบรรยากาศนั่นเองซึ่งทางฮีโร่นะผมก็ได้ทำการกำจัด mobile suit ชั้นแอร์เลสนะครับผมของทางออสได้อย่างง่ายดายซึ่งตอนนั้นฮีโร่ยูเนี่ยผมก็กำลังเยาะเย้ยออสเลยว่าออสนั้นอ่อนแอแต่แล้วนะครับผมเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นเพราะว่าหน่วยลาดตระเวนของทางออสนะครับผมนำโดยเซธเมอร์ฟิสบุรุษสวมหน้ากากประจำภาคนี้นั่นเองและซึ่งเซธนะผมไม่เห็นฮีโร่ยูทำการกำจัดแอร์เลสเขานะผมจะได้ทำการขับ mobile suit ลีโอนะครับผมซึ่ง mobile suit ลีโอนี้มันเป็น mobile suit ที่เหมาะสำหรับภาคพื้นดินนะครับผมแต่ว่าเขานั้นจะทำการใช้ลีโอในการต่อสู้ในชั้นบรรยากาศเซธเมอร์ฟิสนะผมได้ทำการใช้ลีโอแล้วผมทำการพุ่งเข้าโจมตีใส่ทางวิง Gundam ทางฮีโร่นะครับด้วยการบินแบบกามิกาเซ่พุ่งชนวิง Gundam นั้นจนตกทะเลไปเลยและเซธเมอร์ฟิสนะผมก็ยังทำการหลบหนีออกจากหุ่นลีโออย่างเท่ๆสไตล์คล้ายกับชาอัสนาเบิลเลยก็ว่าได้ส่วนวิง Gundam นะผมที่มันตกทะเลไปนี้เท่ากับว่าวิง Gundam นะผมมันนั้นพังตั้งแต่ 10 นาทีแรกของเรื่องเลยนะชีวิตของวิง Gundam ยังคงย่ำแย่อย่างต่อเนื่องนะผมเพราะว่าในตอนที่ 2 นี้ดูโอแม็กซ์เวลนะผมนักบินของ Gundam เดซไซก็ได้เห็นวิง Gundam นะผมที่กำลังจมทะเลอยู่นั่นเองจึงตัดสินใจที่จะไปทำการเก็บนะผมเป็นอะไหล่สำรองนั่นเองฮีโร่ในฐานะทหารรับจ้างมืออาชีพนะครับผมจึงตัดสินใจที่ทำการทำลายวิง Gundam เพื่อปกปิด Operation Meteor โดยการยิงตอร์ปิโดนะผมใส่ทางเดซไซที่กำลังเก็บกู้วิง Gundam นั้นขึ้นมาซึ่งก็ปรากฏว่านะผมการยิงตอร์ปิโดในครั้งนี้ก็ทำให้เดซไซกับทางวิง Gundam นะผมจมกันไปด้วยกันเลยและต่อมานะผมที่จะปกป้องชาวอาณานิคมเหล่านักวิทยาศาสตร์นะผมจึงวางแผนที่จะยอมจำนนต่อออสแต่ว่าพวกเขานั้นจะไม่ยอมส่ง Gundam ให้และในที่สุดนะครับผมก็มาถึงฉากที่ทุกคนรอคอยนั่นคือฉากที่ฮีโร่นะผมทำการกดปุ่มระเบิดตัวเองเป็นการทำลายวิง Gundam นะผมให้พังไปแบบเบ็ดเสร็จเลยซึ่งสิริอายุได้เพียงแค่ไม่กี่ตอนเท่านั้นนะครับผมซึ่งจุดที่ฮีโร่นะผมได้ทำการระเบิดตัวเองนี่นะมันกินเนื้อหาประมาณ1 ใน 5 ของเรื่องเท่านั้นเองนะพูดง่ายๆก็คือว่าวิง Gundam นี้เป็นหุ่นตัวเอกที่มีอายุสั้นที่สุดในประวัติศาสตร์เลยก็ว่าได้